ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโค้ชโจ้สวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับทุกท่าน อ่า สวัสดีครับผม
คนที่ฝึกคนที่จูนนะคะ
อ่าฮะ
เอ่อเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับพระเจ้า เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับพระบิดา
ครับ ครับ
คราวนี้ คราวนี้มีคำถามว่า อยากอยากฝึก อยากให้พระองค์ทรงนำอยากให้พระองค์ทรงชี้ทาง
อืม อืม
อยากให้พระองค์เอ่อสื่อสารกับเราทรงนำเราว่าควรจะทำอะไรดี
อืม
ควรจะไปทางไหนดี ควรจะนู่นนี่นั่นอะไรดี
อืม อืม
คือแบบรอพระองค์ทรงนำจนไม่ทำอะไรเลย
อืม อืมอืม
<laughs> เพราะว่ารอพระองค์ทรงนำไง
อืม
พระองค์ยังไม่นำสักทีก็เลยยังไม่ทำเพราะว่ากลัวว่าทำไปแล้วจะผิด
อืม
กลัวว่าทำไปแล้วจะไม่ดี กลัวว่าทำไปแล้วมันจะไม่ใช่
อืม
กลัวจะเสียเวลาอะไรเงี้ย
อืม
เลยต้องนั่งรอพระองค์ทรงนำคราวนี้พาวก็เลยอยากจะถามว่า
อืม <chuckles>
<laughs> คำว่าพระองค์ทรงนำคุณสมบัติของคนที่พระองค์จะทรงนำอ่าเราต้องทำคุณสมบัติตัวเองยังไงนะคะพระองค์
อืม อืม
พระองค์ถึงจะทรงนำเราได้
อืม
อืม
ก็มีมีชายคนหนึ่งแกแกลอยคออยู่
ค่ะ
แกก็เชื่อมั่นในพระเจ้ามากเลย แกก็เชื่อสุดๆเลย แกก็ร้องขอให้ให้พระเจ้าช่วยนะ
ค่ะ
เอ่อ แกก็แบบว่าจะต้องเป็นพระเจ้าเท่านั้นที่ช่วย อันนี้พระพระเจ้าในแบบที่คนที่ลอยคอเนี่ยก็จะเป็นพระเจ้าในแบบส่วนตัว
ค่ะ อืม
พระเจ้าในแบบของใครของมัน เรามีพระเจ้าไม่เหมือนกันนะ
ค่ะอืม
ไปดูเรื่องไปดูเรื่อง พี เค นะ ตอนนี้ผมจะแนะนำให้ดูหนังนะ ไปดูเรื่องพี
ค่ะ
เค หนังหนังแขกเรื่อง พี เค พี่ปิ๋วก็ดูละ
ค่ะดูแล้วดูแล้ว
เออ เป็นไงโค้ชพาพระเจ้ามันดีเนาะ เออ พระเจ้ามันมากๆเลยพระเจ้าแบบพระเจ้าแบบแขกเนี่ย
<laughs> ตามหา ตามหาพระเจ้า
เออ แต่แต่สุดท้ายกระบวนการที่
<laughs>
พี เค เขาได้เจอสมบัติของเขาเนี่ย
อืม
อันนั้นพระเจ้า
อืมอืม
อันนั้นนะคุณ อันนั้นคือการ คือการทำคุณสมบัติของพระเจ้า ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวกลับ
ค่ะ
กลับไปเรื่องชายที่ลอยคอในน้ำก่อน
ค่ะ
พอแกร้องขอพระเจ้านะ เออ อะไร อะไรที่พอจะแบบยึดเกาะอะไรได้แกก็ไม่เอา
อืม
นะ แกจะต้องรอแบบว่าเป็นพระเจ้าเท่านั้น
<laughs> ค่ะ
จนกระทั่งมี จนกระทั่งมีอะไรนะ มีคนพายเรือมา บอกว่า
อืม
มาขึ้น ขึ้นเรือมา บอกไม่เอา จะต้องรอ รอพระเจ้าเท่านั้น
รอพระเจ้า <laughs> ค่ะ
เออ สุดท้ายก็เลยได้ไปพบเลย
พอพระเจ้า
นะแต่ไม่ได้ไปพบพระเจ้า แต่ไม่ได้เป็นสภาพมนุษย์ละ ก็ถอดจิตไปเลยเรียบร้อย
<chuckles> ตายแล้ว <laughs>
ตายแล้วเรียบร้อย นะ พระเจ้าก็ เอาลูก ทำไมลูกมาในสภาพนี้ <chuckles> เนี่ย
<chuckles>
เขารอพ่ออยู่ พ่อไม่ช่วยสักที เนี่ย เอ้า
ค่ะ
ข้าก็ส่งคนไปช่วยเนี่ย ขอนไม้ก็ส่งไปแล้ว
อืม
เกาะขอนไม้นั่นก็รอดแล้ว จริงไหม
ค่ะ
เออ ไอ้ ไอ้มันมี มันมียางรถยนต์ลอยมา ลูกก็ไม่เกาะเนี่ย ก็มา มาจากพ่อ มาจากพ่อทั้งนั้น
อืม
เข้าใจไหม เออ
ค่ะ
แม้กระทั่งไอ้คนที่พายเรือไปน่ะ นั่นก็พ่อส่งไป เอ้าทำไมเจ้าไม่ขึ้นมาเอ้าก็ต้องเป็นพระเจ้าเท่านั้นแบบนี้อะไรประมาณนี้บอกโอ้
<laughs> <chuckles> เออ
แบบมันก็ไม่ใช่แบบนั้นเข้าใจหรือเปล่า
<chuckles>
มันก็ไม่ใช่แบบนั้นเออก็เลย
อืม
ก็ต้องลงไปเกิดใหม่อีกละ แต่เกิดใหม่มันก็เหมือนเดิมอ่ะเพราะความเชื่อไม่เหมือนเดิมมันก็จะรอแบบนั้นใช่ไหมเออเพราะเราดูว่าเอ้า
<chuckles> อืม ค่ะ
ถ้าเราบอกว่าถ้าผมบอกว่าเนี่ยเอ่อเรื่องเล่านี้บอกว่า ยางรถยนต์พ่อก็ส่งไป ขอนไม้พ่อก็ส่งไปคนพ่อก็ส่งไปทุกคนก็จะมีความคิดในใจอย่างนี้ว่า
อืม
พระเจ้าคงแบบ อย่างขอนไม้อย่างเงี้ย
ลอยมา
พระเจ้าคงดลบันดาลให้เกิดเสกลมแล้วก็พัดขอนไม้ผ่านหน้าผู้ชายคนนั้นจริงไหม
<chuckles> อืม
อันนี้เป็นความคิดแบบเราที่เราปรุงแต่งเข้าไปอีกอันนึงจริงไหม
ค่ะ อืม
เออพระเจ้าคงเสกยางรถยนต์แล้วก็ปล่อยไปลอยข้างหน้าผู้ชายคนนั้นนี่คือการมาของพระเจ้าจริงไหม
ค่ะ ค่ะ
ที่เราเห็นในหนังภารตะอินเดียก็มีการเสกวุบวับวุบวับแล้วก็ติดตรงนั้นมาเข้าใจหรือเปล่าแม้กระทั่งว่าเออผู้ชายคนนั้นที่พายเรือมาที่เป็นคติคนไทยอ๋อพระอินทร์ปลอมตัวมา
<laughs> ค่ะ อืม
เราก็จะคิดแบบนี้จริงไหม
ค่ะใช่
คือคือเราไม่ได้คิดยาวว่าเหตุเหตุเหตุเกิดจากอะไรเราจะนึกว่ามันต้องมีคนดลคนเสกคนปลุกเสกคนสร้างขึ้นมาตอนนั้นครับนี่พระเจ้าแบบเราทั่วไปแต่คำว่าพ่อก็ส่งมาคือขอนไม้น่ะ
อืม
ต้นไม้แล้วสรรพสิ่งทุกอย่างเนี่ยใครเป็นคนสร้าง
อืมพ่อ
พระเจ้า
ใช่
ท่านสร้างมาเพราะฉะนั้นไอ้ขอนไม้ที่ลอยมาก็มาจากพระเจ้า จริงไหมงั้น
ค่ะ
เราต้องมีจิตสำนึกที่จะช่วยเหลือตัวเองก่อน เนี่ยเอาตัวเราให้รอดก่อน พึ่งพาตัวเองก่อนนะเออแต่ถ้าเราจะขอบคุณพระเจ้าก็คือขอนไม้นี้ก็คือพระเจ้าท่านสร้างจริงไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
เออก็นี้ก็ขอบคุณได้แล้วจริงหรือเปล่าแต่ตัวเราเนี่ยมันต้องมีเจตจำนงในการที่จะ
ค่ะ
ให้มันรอดก่อนจริงไหมเออ
<chuckles> ค่ะ ใช่
เอ่อ ยางรถยนต์คนที่คิดสร้างยางรถยนต์ได้ไอเดียนั้นก็มาจากพระเจ้า
อืม
ยางรถยนต์นั้นก็มาจากพระเจ้าเข้าใจไหมเออได้เห็นยางรถยนต์มาเอ้ยไอ้นี่มันเกาะรอดได้ก็ต้องเกาะไปก่อน
ค่ะ
แต่ถ้าเราเป็นประเภท
อืม
fixed mindset พระเจ้าจะต้องแบบเหมือนในหนังภารตะมีการเสกเพื่ออะไรไอ้ก็ต้องต้องรอด
เสกเออ ลอยมา <laughs> <laughs>
อันเนี้ย ก็ไม่น่าจะใช่นะเอ
<chuckles>
ออันนี้อ่ะแบบแบบแบบที่สองอ่ะแบบที่สอง อันนี้ก็ไปหนังเรื่อง พี เค หนังเรื่อง พี เค นี่เป็นมนุษย์ต่างดาว
ค่ะ
แกก็มาแล้วแกก็แกก็เลือกถูกที่อ่ะแกก็มามาลงที่เมืองแขกเลย แขกนี่ก็โอ้โหมีความเฮฮาเป็นความจริงความลวงความเฮฮามันครบรสอ่ะแขกเนี่ยเราเคยไปใช่ปะ
<laughs> <chuckles> อืม ค่ะ
เออเราเคยไปแล้วมันครบรสจริงๆอ่ะไม่รู้จะครบรสยังไงอ่ะ
<chuckles> ถาม ถามทางไปทาง ถามทางว่าไปทางนี้ใช่ไหม ส่ายหัวคือส่ายหัวคือ <chuckles>
เออตายหัว ใช่อืม
ถ้าแขกส่ายหัวนี่คือใช่ <chuckles>
เออ เขาเป็นเป็นชนชาติที่มีความเป็นตัวเองตัวเองสูง
<laughs>
นะดีหมดละเออคราวนี้ พี เค ได้แกก็เป็นมนุษย์ต่างดาวมาแล้วแกถูก
<chuckles>
ถูกขโมยของถูกขโมยกุญแจยานอวกาศไม่สามารถกลับยานได้
ค่ะ
แกก็ค้นหาวิธีในการที่จะกลับกลับดาว ทุกคนก็บอกว่าพระเจ้าช่วยได้แกก็ไปตามโบสถ์เลย <laughs> บูชาแกบูชาจน
<laughs>
แต่เห็นอย่างหนึ่งนะ หนังเรื่องนี้มันซ้อนมิติที่ดีมากมันซ้อนมิติความเชื่อกับการกระทำด้วยความเชื่อ
อืม อือ ๆ
คนส่วนใหญ่ที่ไปที่ที่ พี เค ก็เห็นไปไหว้นะ ไปไหว้เพราะไม่เชื่อตัวเองว่าตัวเองจะได้
อืม
แต่เชื่อว่ามีบางสิ่งจะช่วยให้ตัวเองได้
ค่ะ
แต่กระบวนการที่เราสอนเนี่ยก็คือ ความเชื่อนั้นเกิดจากความศรัทธาในตัวเองว่าเราคู่ควรที่เราจะได้
อืม
มันมันมันแตกต่างกันมันพูดมันพูดถึงเรื่องเดียวกันแต่มุมมอง
ค่ะ
มุมมองในการกระทำต่อชีวิตแตกต่างกัน นะ พี เค แกก็เหมือนพวกเราเกิดมาบนโลกเนี่ยเปรียบเทียบได้ดีมาก ก็ไปตามวัดนั้นวัดนี้ไปดูเถอะไม่อยากเล่ารายละเอียด
<chuckles> ทุกศาสนาเลย <chuckles> ทุกศาสนาด้วย
ทุกศาสนาก็ไปหมดแล้วโอ้ยแกไปมันมากเลยนะแกก็ตามภาษาของแกแล้วแต่ทุกครั้งเลยเห็นความพยายามเขาทำจริง
<chuckles> อืม อืม ๆ
เพราะเขาไปคือ คือสิ่งมีชีวิตขั้นสูงเนี่ยที่มาเรียกว่าจากต่างดาวเนี่ย จิตวิญญาณเขาตรงไปตรงมาเขาไม่เข้าใจกระบวนการคิดของมนุษย์ที่แบบพูดอย่างทำอย่าง
อืม ๆค่ะ
ฉันอยากสำเร็จเอาจริงๆไหม คำว่าสำเร็จที่เราพูดกันเนี่ยเราอยากได้เงิน
อืม
แต่เราก็ไม่อยากเปลี่ยนแปลงนิสัยเลยเราไม่อยากเปลี่ยนแปลงนิสัยเลย แต่ที่เราที่เราบอกว่าชีวิตเราลำบากจริงๆเราไม่ได้รู้สึกว่าลำบากจริงๆที่บอกว่าชีวิตลำบากคำว่าชีวิตลำบากคือคุณแค่มีเงินไม่พออย่างที่คุณต้องการแค่นั้นเอง
ค่ะ อืม
เรื่องเดียวเลยคือเรื่องเงิน
อืมจริง
แต่ไอ้ที่ ด่าแม่ผัวลูกสะใภ้อะไรเหมือนในละครนะด่าทุกวันเนี่ย
<laughs>
มันสร้างความสุขให้กับผู้ด่าด้วยซ้ำไป
อืม อืม
แต่ให้เลิกด่าบางคนคิดเลยนะ แต่ให้เลิกด่าเลิกโกรธเป็นคนที่เยือกเย็นเนี่ยทำไม่ได้
ค่ะ
เออเอาทำไมทำไม่ได้ไม่มีเหตุผลคือทำไม่ได้คำว่าทำไม่ได้คือไม่ทำแต่คำว่าทำไม่ได้คือไม่ทำนะแต่ถามว่า
<laughs> ไม่ทำใช่ ไม่อยากทำ
เออถามว่าชีวิตลำบาก เขาเพลิดเพลินกับการเป็นคนอย่างนั้นนะ
อืม
จริงๆที่เราลำบากคือเราเพลิดเพลินกับการเป็นคนแบบเดิมจริงๆไอ้ที่เราบอกว่าเราลำบาก
เปลี่ยนแปลงอืม
คือเรามีเงินไม่พอเนี่ย มันไม่ใช่แค่วิธีทำมาหากินนะ
อืม
มันไม่ใช่แค่วิธีไลฟ์สดนะ มันไม่ใช่แค่วิธีโพสต์สินค้านะ มันไม่ใช่ว่าคุณต้องไปทำอาชีพอะไรไม่ใช่แค่นั้นนะ เรากำลังพูดถึงชีวิตทั้งชีวิตทั้งหมดเลยตั้งแต่เกิดมาต้องกลับไปค้นทั้งหมด เพราะว่า เรื่องการเงินเนี่ย มันเป็นแค่ ผลของมะม่วง แต่ แต่ที่เราพูดถึงเหตุที่ มะม่วงต้นนี้ออกผลน้อย รสเปรี้ยวไม่หวาน
อืม
ทำให้ชีวิตมันขาดทุนเนี่ย ต้องไปดูตั้งแต่ระบบรากยันใบ เปลี่ยนหมด เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าในกระบวนการใช้ชีวิตเรามองแค่ส่วนๆ อ๋อ คุณมีปัญหาเรื่องเงิน มาวิธีนี้สิ มาอาชีพนี้สิ มาลงทุนแบบนี้สิ มาใช้แอปนี้สิ มาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ คือมันมันก็ดีผมบอกว่าไม่ใช่ไม่ดีนะ
อืม ค่ะ
แต่มันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่า เขาปรับชีวิตเขาจนมันลงตัวแล้วเนี่ย เขาจะเลือกแอปไหน เขาจะเลือกลงทุนแบบไหน มันก็ดูสำเร็จไปหมดอะ เพราะชีวิตเขาคือคนสำเร็จ
ค่ะ
คือทั้งชีวิตเขาเนี่ยมันเป็นนิสัยคนสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
เขามีที่ปรึกษา ที่เป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐี ไม่ใช่หัวหน้าพรรคกยาจบปลอมตัวมาอะไรประมาณนี้เขามีที่ปรึกษา
<laughs> ค่ะ
คือทุกครั้งความคิดของเขาที่มาจากที่ปรึกษาพรรคมหาเศรษฐีมันจะเป็นความคิดที่แบบ
อืม
ขยันอดทนมุ่งมั่นมีความสุขสนุกกับงานที่ทำเลือกทำเฉพาะสิ่งที่รักให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
และเดี๋ยวเงินคือถ้าทำกระบวนการโปรเซสของชีวิตถูกต้องเงินมาเอง
อืม
คำว่ามาเองก็ต้องพูดให้ชัดอีกเดี๋ยวจะหาว่าไม่ต้องทำอะไร
<chuckles> ลอยมาเฉย ๆ <laughs>
ลอยมาเฉยๆอีกยุ่งเข้าไปอีก <laughs> เห็นไหมต้อง
<laughs> ต้องอธิบายแบบชัดเจน
ต้องทุกเม็ดเหมือนกันนะต้องทุกเม็ดเหมือนกันเลยนะ
<chuckles>
เออโค้ชบอก
อืม เดี๋ยวเงินมาเอง <chuckles>
เนี่ยชีวิตครอบครัวก็ดีแล้ว ชีวิตครอบครัวก็ดีแล้วก็ไม่ได้มีอะไร นะ
อืม
เอ่องานงานก็ดี เนี่ยสามารถทำงานที่ไม่เคยคิดว่า จะเคยทำมาก่อนได้เลยดีมากทุกคน Amazing มากเลยนะอืมแต่ตอนนี้รออะไรไม่รู้ รอว่าเมื่อไหร่จะรวย
<laughs>
<laughs> ตอนนี้รอว่าเมื่อไหร่จะรวยอย่างเงี้ย
รอ
พอถามว่าไอเออพอเออก็เนี่ยพอถามว่า
รอพระองค์ทรงนำ <chuckles>
เอ้าแล้วแล้วงานที่ทำอยู่อาชีพที่ทำอยู่เนี่ย
<chuckles>
คิดว่าเงินเงินจะมาทางไหน
อืม ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เราเชื่อในพระเจ้าอ๋อ
<chuckles>
เอางั้นเลยนะเชื่อในพระเจ้าเลยนะ
<laughs>
ไอ้ที่ทำอยู่ผมก็เริ่มผมก็เริ่มขึ้นละไอ้ตอนนี้ไอ้ไอ้ที่ทำอยู่ที่ทำอยู่สมมุติว่าคุณทำขนมขายเนี่ย
<laughs>
นะ
อืม
คุณทำขนมขายเนี่ยคุณรู้ไหมว่า
ค่ะ
ต้นทุนของคุณเนี่ยมันเท่าไหร่
อืม
ไม่รู้อะ ทำไปแบบขอให้มีอะไรทำแล้วก็รอว่าเมื่อไหร่พระเจ้าประทานความรวยมาให้ เอ้า
ค่ะ
คุณไม่รู้เลยเหรอว่าต้นทุนเท่าไหร่ ต้นต้นทุนไม่รู้แต่ถ้าใครอยากซื้อแล้วไปแจกลูกหลานเออถ้าบอกจะไปแจกลูกหลานนี่ให้ฟรีเลย
<laughs>
เอ้า ทำไมทำอย่างนั้นล่ะเอาสืบไปสืบมาปรากฏว่า
อืม
ทางมาของเงินเนี่ยไม่ได้มาจากการ
ขนม
น้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
อืม อืม
ทางมาของเงินเนี่ยมีจากมีผู้ที่มีจิตศรัทธาเมตตาในตัวเขาเนี่ยโอนเงินมาให้ใช้ทุกเดือน
อืม
เขาก็เลย เอาเงินนั้นน่ะมาทำธุรกิจในแบบที่ไม่ใส่ใจต้นทุนแล้วตอบไม่ได้ด้วยว่า
อืม
จะรวยตอนไหนอ่ะ ความใฝ่ฝันคืออยากอยากอยากผลิตขนมได้วันละห้าร้อยกล่อง
ค่ะ
เอ้าแล้วแล้วห้าร้อยกล่องเนี่ยคุณจะรวยยังไง คือต้นทุนเนี่ย
อืม
วัตถุดิบคุณจะซื้ออะไรยังไงคือคนคือคนที่ทำธุรกิจเนี่ยมัน มันก็ต้องตอบได้มันก็ต้องคำนวณได้จริงไหม
ต้องคำนวณ ค่ะ อือฮึ
อันนี้ไม่รู้ ตอบได้คำเดียวคือไม่รู้ แต่แต่ก็เชื่อในพระเจ้าเชื่อมากเลยว่าพระเจ้ามีจริงผมก็โอ้
ค่ะ
my god
<laughs>
เออ
<chuckles> โคชยังไม่กล้าทำอย่างงั้นเลยนะ <chuckles>
เชื่อมากเลย ผมก็เลยบอกว่า งั้นผมต้องขอให้พระเจ้าองค์ที่ท่านเชื่อเนี่ยต้องช่วยเหลือพระองค์ต้องช่วยเหลือคุณมากๆแล้วล่ะ
<chuckles>
<laughs> ผมไม่มีทางอื่นแล้วแบบ
<chuckles> <chuckles>
คือคือสุดท้ายกูต้องขอให้พระเจ้าช่วยแล้วล่ะเออแต่ประเด็นมันก็มีซ้อนเข้าไปอีกคือ
อืม
ไปกำหนด ทางมา
อืม
พระเจ้าต้องช่วยเรื่องนี้ พระเจ้ามีจริงแต่พระเจ้าจะต้องทำให้เขา สำเร็จผลเรื่องนี้ เท่านั้น
อืม
เรื่องอื่นไม่เอา อย่างเงี้ยเอออย่างเช่นให้เขาสำเร็จผลในการเนี่ย ทำขนมแบบไม่ใส่ใจต้นทุนอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็อีกใจหนึ่งก็เป็นห่วงว่าจะต้องดูแลมีเงินใช้จ่ายดูแลพ่อแม่อีกใจหนึ่งก็บอกว่าตัวฉันต้องมีเงินนะ
อืม ค่ะ
แต่ตอนที่ทำธุรกิจทำขนมขายเนี่ยไม่สนใจเรื่องเงิน
อืม
ก็คือจิตมันเชื่อว่าที่ทำอยู่เนี่ย ทำแค่กลุ้ม ทำแค่รอคอยเหมือนผู้ชายคนนั้นที่รอคอยพระเจ้ามาช่วยอะ อะไรผ่านมาก็ไม่ทำก็คือไม่ได้ใส่ใจที่ที่จะขวนขวายด้วยตัวเองอะ
ค่ะ อืม ๆ
อันเนี้ย
อืม
มันเป็นการเชื่อในแบบที่อะไรล่ะ ในแบบที่มัน มันไม่ได้เชื่อมาจาก ว่าพระเจ้าอยู่ในศักยภาพของเรา
ค่ะ อืม
อย่างถ้าเกิดว่าพระเจ้าจะช่วยในแบบที่ สอดคล้องที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นอย่างคนที่ลอยคอในน้ำเนี่ย ว่ายน้ำสุดกำลัง ไอ้ตอนที่สุดกำลังเนี่ยขอพระเจ้าช่วยเนี่ยปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นคือคือการที่เราทำอะไรสุดกำลังสุดแรงเกิดเนี่ย
อืม
ไอ้สภาวะคลื่นพลังงานของจิตมันจะเปลี่ยนรูป แล้วคลื่นพลังงานที่มันที่มัน ทำด้วยความรู้สึกเปลี่ยนไปด้วยความหวังและความมุ่งมั่นด้วยความเชื่อว่าฉันรอด ท้ายที่สุดฉันต้องรอดเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปของคลื่นพลังงานจิตแล้วมันจะไปจัด หมวดหมู่อยู่ในกลุ่ม ผู้มีโอกาสรอด
อืม
โอกาสที่จะได้ฉีดวัคซีนน้อยมากเลย แต่รู้สึกว่าจะต้องฉีดวัคซีนละ
อืม
<laughs> เดี๋ยวมันจะเข้ามีมีคนนั้นคาบข่าวมาบอกมีคนนี้มานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเข้าใจไหม
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
แต่เราต้องเพียรพยายามเต็มที่ก่อนแล้วตรงนั้นมันถึงจะมา
ถูกต้อง
แต่เราไม่มีการกระทำข้างในจิตเลยไม่มีความมุ่งมั่นเลยไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยเชื่อในพระเจ้าแต่ก็แบบว่า เชื่อแบบว่า ถ้าท่านมีจริงท่านต้องช่วยเรา
อืม
ท่านมีจริงมีในตัวเรา นะเป็นพระเจ้าที่โอ้ยพูดแล้วมัน ไปดูวันนั้นที่ไลฟ์ไปฟังวันนั้นที่ไลฟ์ต้องเกือบคือสองชั่วโมงอะเรื่องจิตเหนือสำนึกจิตใต้สำนึกเออจิตเหนือสำนึก
อืม ค่ะ
เกี่ยวข้องกับความรวยอย่างไรในเพจยกจิตยกใจพูดเรื่องนี้ละเอียดมากเรื่องจะไม่พูดซ้ำละ นะเพราะฉะนั้น การมีการดำรงอยู่ของพระเจ้าเป็นเรื่องที่ สุดท้ายนะโค้ชปลาต้องพูดแบบตรงๆเนี่ย
ค่ะ
ต้องฝึกจนเข้าถึงปัญญา
อืม
ต้องฝึกจนเข้าถึงปัญญาและไม่ใช่ปัญญานิรันดร์กุล ที่มาเล่นเกมโชว์ด้วย
<laughs>
นะไม่ใช่ปัญญานิรันดร์กุล <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นด้วยนะไอ้คุณปัญญาก็มานะ
<chuckles> <chuckles>
ไม่ใช่แบบปัญญานิรันดร์กุลแบบเล่นเกมโชว์แบบนั้นด้วยนะเออแต่จริงๆเนี่ยชีวิตเราก็เหมือนเกมโชว์อ่ะ
อืม ใช่
มันก็คือการเล่นเกมอ่ะเพราะฉะนั้น ตื่นเต้นจริงๆตอนนี้สภาวะในช่วงตั้งแต่อพยพมาอยู่อุบลเนี่ย มันได้ไปเห็นอัลกอริทึมของพระเจ้าตื่นเต้นทุกวันเลย
<chuckles> อืม
มันได้เห็นอะไรตื่นเช้ามาแต่ละวันมันเห็นจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับในหัวเลยนะ
เออ
จนแบบว่าเนี่ย
<laughs>
อีกนิดเดียวกูก็จะเพี้ยนละ
<laughs> ไอ้จิ๊บจ๊อบ ๆ นี่คืออะไร ไม่ใช่ผมหงอกขึ้น
เออ ไม่ใช่เออจุ๊บมันมันมันเหมือนผมคันอ่ะเออไม่ใช่เลยมันเป็น
<laughs> <laughs>
มันเห็นภาพอัลกอริทึมมันเห็นอะไรบางอย่าง
<chuckles>
แบบ แบบอะไรเขาบอกว่าอะไรนะ เออเขาบอกว่า นิโคลาเทสลาเนี่ยเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง
อือฮึ ค่ะ <chuckles>
ไม่เห็นอย่างเดียวคือวิธีสร้าง แต่เห็นว่าต่อไปมันจะมีการขับเคลื่อนโลกมันจะมีนวัตกรรมแบบนั้นแบบนี้เขาก็เห็นเลย แต่อย่างเดียวที่เขาที่เขาไม่รู้คือวิธี
อืมๆ
วิธีสร้าง
ค่ะ อืม
แต่เขาเชื่อว่ามันสร้างได้เขาจึงสร้างแล้วสุดท้ายเขาก็สร้างได้ ความเชื่อคือพลังดึงดูดที่สุดยอดมากนะผมก็คิดว่าผมก็คงมีอะไรท่านอย่างที่คล้ายๆนิโคลาเทสลาเนี่ยระบบวงจรประสาทบางอันมันคงจะเหลื่อมล้ำมันไปเห็นอะไรที่แบบอีกนิดเดียวกูคงเพี้ยนละ
<laughs>
แบบ เออไม่รู้จะพูดยังไงอะโค้ชพาวแต่แต่เห็นแล้วเนี่ย
<laughs> อืมค่ะ
ผมเองก็เหมือนนิโคลาคือไม่รู้วิธีสร้าง
อืม
แต่เห็นว่ามันมันประมาณนี้แหละ เห็นประมาณนี้แหละมันมันมันใช่ไอสิ่งที่เขาพูดมาเฮ้ยเรื่องนี้มันจริงเว้ยเรื่องนี้มันใช่เว้ยเรื่องนี้มันนั่นว่ามันมันประจักษ์แจ้งมันเลยกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผมแบบ
อืม
ทำไง แล้วก็ได้รับไงจริงไหมแต่มันก็ดีกว่าคนที่แบบ
อืม ค่ะใช่
วงจรประสาทไม่ได้เหลื่อมล้ำแบบผมเนี่ยก็ต้องอาศัยตามองเห็นอะไรเนี่ย ท่านจึงให้มาฝึกในคอร์สต่างๆแล้วก็วิธีจูนส่วนตัว
อืม
อืมวิธีจูนส่วนตัวมีมีอ่าบางท่านฝากมาบอกโค้ชพาวด้วยว่า
ใช่
โอ้หลังจากที่เรียนคอร์สสามสิบวันนะ เออโค้ชตุ๊กตา
ยังไง
พูดให้ทำอะไรก็ทำตาม แต่มันบ่ฮู้เรื่อง
ค่ะ
คนไทยนะคนไทยนะมันบอกรู้เรื่องนะ
<laughs> ค่ะ
เอ่อโค้ชโจ้จูนมันก็งั้นงั้นเออมันก็งั้นงั้นก็ทำก็งั้นงั้นโอ้แต่พอมาจูนโค้ชพาวกลับไปอ่านกลับไปทำโอ้โห
<chuckles> โอ้โฮ
นะ
ยังไงคะ <laughs>
มันเข้าใจมันนู่นนี่นั่นมันสุดยอดอะไรประมาณนี้นะ
<chuckles> โอ้ ขนาดนั้นเลยนะขนาดนั้นเลย <laughs>
เออกระดาษนั่นเลย ผมก็บอกว่า ก็ถูกก็มันก็ใช่ไงคือในระบบเนี่ยสามเทพสามโค้ชเนี่ยมันถึงต้องมีระบบการจูน
<laughs> อืม
ไม่งั้นเนี่ยเรียนไปเรื่อยๆหวังว่าจะเข้าใจ <laughs> หัวเราะเป็นภาษาฮิบรูเลย
<chuckles> อือฮึ <laughs> <chuckles>
มันมันก็เข้าใจเร็วแล้วล่ะกับการฝึกใน
อืม
ในโอ้ยเข้าใจเร็วกว่ามนุษย์ทั่วไปหลายเท่า ผมบอกเลยนะที่เรียนอยู่ในคอร์สเนี่ยสามสิบวันแล้วก็เจ็ดคัมภีร์เนี่ย
ค่ะใช่
คุณประหยัดไปได้หลายสิบภพชาติ
<chuckles> ค่ะหลายสิบภพชาติ
ไม่ต้องตายแล้วเกิดมาทำมาทำเรื่องเดิมๆเนี่ยเดี๋ยวคุณประหยัดไปหลายสิบภพชาติ ไอ้หลายสิบภพชาติที่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยมัน
อืม
มันทำให้ภพชาติเป็นอเนกอนันต์ข้างหน้าเนี่ยมันเริ่มคำนวณได้ว่าไม่ไม่ไม่ไกลละเห็นหน้าเห็นหลัง
ค่ะ อืม
เห็นหน้าเห็นหลังแล้วนะแต่ถ้าไม่ ไม่เห็นไอ้ที่สิบไอ้สิบภพชาติเนี่ย มันมีโอกาสหลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่รู้ในภพชาตินี้เนี่ยนอกจากจะประหยัดไปสิบภพชาติอย่างต่ำนะ มันยังทำให้ไอ้สิบภพชาติที่ยังไงต้องเกิดแน่นอนเนี่ยนะครับ
<chuckles>
มันต่อยอดไปทำเรื่องอื่นเลย
ค่ะ
เออนะเนี่ยก็
อืม
ก็ถือว่าตอบได้ละ นะที่ที่ถามคำถามที่สองก็ประมาณนั้นแหละเพราะว่าจริงๆ
ค่ะก็ประมาณนั้น <laughs>
อยากให้กำลังใจพวกเราไปฝึกเอา
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อย่าอย่ามาหวังพึ่งคำตอบจากโค้ช
อือฮึ
เป็นเป็นเป็นที่สุดเป็นคำตัดสินชีวิตเราอย่าไปทำแบบนั้นเลย นะแล้วแล้วไม่ใช่ไม่ใช่โค้ชเฉพาะสามท่านโค้ชทุกคนอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่าอย่าพึ่งคำตอบครูบาอาจารย์ เป็นสูงสุดเป็นสรณะ นะท่านก็ไม่ให้สอนให้ทำแบบนั้นแต่ให้พิจารณาชีวิตของเรา
อืม
นะ
ใช่ ถูกต้อง
เออว่า เราฝึกมาแล้วเนี่ยชีวิตมันดีขึ้นไหมความสัมพันธ์ดีขึ้นไหมในครอบครัวดีขึ้นไหมอย่าเอะอะอะไรเอาแต่เงิน
ค่ะ
นะเงินเป็นแค่กระจกด้านหนึ่งในกระจกหกด้านความสมดุลชีวิตมีต้องหกด้าน
อืม
ก็ไปสืบต่อเอาว่ากระจกหกด้านมีอะไรบ้าง นะ
ค่ะ
สมเด็จโตท่านท่านท่านก็บอกมาแล้วเนาะ เออ